สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันแบบนอกสถานที่กับ Brew Bliss in a Camping ครับ วันนี้ผมไปกางเต็นท์กันที่ปาวานหลงทางนะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมสำหรับสายกางเต็นท์เชื่อว่าสายกางเต็นท์ในประเทศไทยคงจะรู้จักสถานที่นี้ดีครับ ผมได้เก็บภาพบรรยากาศบางส่วนนะครับ มาให้พี่ๆได้รับชมกัน เชิญชมครับ และหลังจากกางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเตรียมเมนูเครื่องดื่มกันเลยครับ และเมนูในวันนี้คืออเมริกาโน่น้ำสตรอเบอรี่ดอยคำ ซึ่งเป็นเมนูที่หาส่วนผสมได้ง่ายมากนะครับ สามารถซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อที่เราขับรถผ่านได้เลยครับ เมล็ดกาแฟที่ใช้ในวันนี้นะครับ เป็นเมล็ดกาแฟดอยช้างคั่วกลาง ปริมาณที่ใช้คือ สิบแปด กรัมครับ และใช้เครื่องทำมอโก ปรับเบอร์บดอยู่ที่หนึ่งคลิกนะครับ ในระหว่างที่เรารอการบดกาแฟอยู่ เราก็สามารถต้มน้ำร้อนเพื่อรอไว้สกัดได้เลยนะครับ และครั้งนี้เราจะต้มน้ำร้อนนะครับ ด้วยเตาน้ำมันของโคแมนนะครับ เมื่อเราบดกาแฟเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำผงกาแฟที่เราบดได้นะครับ บรรจุลงในบาสเกตนะครับ หลังจากบรรจุผงกาแฟลงในบาสเกตเรียบร้อยแล้ว เราใช้อุปกรณ์ในการเกลี่ยผงกาแฟให้แยกออกจากกันนะครับ โดยจะไม่ให้จับตัวกันเป็นก้อน และต่อมาเราก็ใช้มากระลองนะครับ เพื่อจะปรับหน้าผงกาแฟให้เรียบ ก่อนที่จะใช้ tamper tamp กาแฟให้แน่น ก่อนที่บรรจุบาสเกตเข้ากับกระบอกน้ำครับ ครั้งอย่าลืมนะครับ ให้ทำความสะอาดเกลียวหมุนก่อนที่จะประกอบบาสเกตเข้ากับกระบอกน้ำครับ น้ำร้อนที่ใช้ในวันนี้นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย องศานะครับ และปริมาณน้ำที่ใช้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรครับ หลังจากปิดฝากระบอกสูบแล้วนะครับ ให้เราเริ่มปั๊มประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง เมื่อเราได้ยินเสียงน้ำกาแฟไหล ให้เราหยุดทันทีนะครับ เพื่อรอกาแฟ Pre-infusion อีกประมาณ สามสิบ วิครับ เมื่อกาแฟได้ Pre-infusion เรียบร้อยแล้ว ให้เราเริ่มปั๊มต่อนะครับ ปั๊มในความเร็วที่คงที่และสม่ำเสมอ จนได้น้ำกาแฟในปริมาณที่ หกสิบ มิลลิลิตรครับ ถ้าพี่ๆดูคลิปถึงตอนนี้แล้ว ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจช่องเล็กช่องนี้ด้วยนะครับ และถ้าพี่ๆอยากจะแนะนำเมนูอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขั้นตอนการชงและอัตราส่วนครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราจะใช้น้ำสตรอเบอรี่ดอยคำ ปริมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร เทลงไปในแก้วที่เตรียมไว้นะครับ ขั้นตอนที่สองครับ เราจะใช้น้ำแข็งที่เตรียมไว้นะครับ เทลงไปให้เต็มแก้ว และขั้นตอนสุดท้ายครับ เราจะนำน้ำกาแฟที่เราสกัดได้ หกสิบ มิลลิลิตร เทตามลงไปครับ อย่าลืมมอบความสุขให้กับตัวเองบ้างนะครับ ขอบพระคุณครับ